ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ System คือกลุ่มองค์ประกอบที่มีความสัมพันธ์กันและทำงานร่วมกัน ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์จะมีองค์ประกอบที่สำคัญ 3 ส่วนคือ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร ฮาร์ดแวร์ หมายถึง อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งส่วนประกอบออกเป็นดังนี้ หน่วยรับ หน่วยประมวลผล หน่วยแสดงผล หน่วยรับข้อมูล Input Unit เป็นอุปกรณ์รับเข้าที่ทำหน้าที่รับโปรแกรมและข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ที่รับเข้าจะส่วนใหญ่คือแป้นพิมพ์ คีย์บอร์ด และเมาส์ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์รับเข้าอื่นๆอีก ได้แก่ สแกนเนอร์ video คาเมรา ไมโครโฟน ทัชสกรีน แทร็กบอร์ด Digital Table and Cursor 2. หน่วยประมวลผลกลาง หรือเรียกโดยทั่วๆไปว่า CPU ซึ่งถือว่าเป็นสมองของระบบคอมพิวเตอร์ มีส่วนประกอบที่สำคัญ 2 ส่วนคือ หน่วยควบคุม หน่วยคำนวณ 2.1 หน่วยควบคุม Control Unit ทำหน้าที่ควบคุมลำดับขั้นตอนการทำงานของหน่วยรับข้อมูล หน่วยแสดงผล หน่วยคำนวณ และหน่วยตรรกะ หน่วยความจำ และแปลคำสั่ง 2.1 หน่วยคำนวณแบบตรรกะ ทำหน้าที่คำนวณหาตัวเลข เช่น การบวกลบ การเปรียบเทียบ 2.3 หน่วยความจำ เป็นอุปกรณ์ใช้โปรแกรมและข้อมูลที่ใช้ในประมวลผลการจำ 3. หน่วยความจำภายใน เป็นหน่วยความจำที่อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆได้โดยตรง แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 3.1 หน่วยความจำภายใน หน่วยความจำแบบแรม เป็นหน่วยความจำชั่วคราวที่ใช้สำหรับโปรแกรมสำหรับกำลังใช้งานขณะนั้น มีความจุของหน่วยความจำไม่เกิน 640 กิโลไบต์ คือผู้ใช้สามารถเขียนหรือลบได้ตลอดเวลา ถ้าหากปิดเครื่องคอมพิวเตอร์หรือไฟฟ้าดับ จะมีผลทำให้ข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้สูญหายไปหมด และไม่สามารถเรียกกลับมาคืนได้ หน่วยความจำแบบรอม เป็นหน่วยความจำถาวรที่สามารถอ่านได้อย่างเดียว ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ ถึงแม้ว่าจะปิดเครื่องหรือไฟฟ้าดับ ข้อมูลที่เก็บไว้ก็ยังคงอยู่ 3.2 หน่วยความจำแบบสำรอง ได้แก่ เทปแม่เหล็ก จานแม่เหล็ก แผ่นดิสก์ CD-ROM แผ่นดิสเก็ตหรือเป็นจานแม่เหล็กขนาดเล็กชนิดอ่อน จัดเป็นข้อมูลที่ใช้อำนาจแม่เหล็กและการใช้งานจะต้องมีดิสก์ไดรเวอร์ เพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ในการขับเคลื่อนแผ่นดิสก์ โดยแบ่งตำแหน่งผิวออกเป็นแทร็กและเซกเตอร์ แบ่งออกเป็น 3 ขนาดคือ ขนาด 8 นิ้ว ปัจจุบันไม่นิยมใช้ แผ่นดิสก์ขนาด 5.25 นิ้ว แบ่งออกเป็น DD สามารถบันทึกข้อมูลได้ 360 กิโลไบต์ และ HD สามารถบันทึกข้อมูลได้ 1.2 เมกะไบต์ แผ่นดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว แบ่งออกเป็น DD สามารถบันทึกข้อมูลได้ 720 กิโลไบต์ และ HD สามารถบันทึกข้อมูลได้ 1.44 เมกะไบต์ นิยมใช้กันมากในปัจจุบัน หน่วยวัดความจุของข้อมูลคอมพิวเตอร์ 8 บิต เท่ากับ 1 ไบต์ 1 ไบต์ เท่ากับ 1 ตัวอักษร 1 กิโลไบต์ เท่ากับ 1,024 ไบต์ 1 เมกะไบต์ เท่ากับ 1,024 กิโลไบต์ 1 จิกะไบต์ เท่ากับ 1,024 เมกะไบต์ 1 เทราไบต์ เท่ากับ 1,024 จิกะไบต์ หน่วยความจำต่ำสุดคือบิต โดยใช้บิตแทน 1 ตัวอักขระหรือ 1 ไบต์ หน่วยใหญ่ขึ้นมาอีกหน่วยคือกิโลไบต์ โดยที่กิโลไบต์มีค่าเท่ากับ 2 กำลัง 10 ไบต์ หรือ 1,024 ไบต์ หน่วยความจำใหญ่ขึ้นไปอีกเรียกว่าเมกะไบต์ กิกะไบต์ และเทราไบต์ ฮาร์ดดิสก์เป็นจานแม่เหล็กชนิดแข็ง ชนิดติดแน่นไม่มีการเคลื่อนที่ สามารถบรรจุข้อมูลได้มากกว่า เป็น 2 ขนาดคือ 5.25 นิ้ว ปัจจุบันเลิกใช้แล้ว และขนาด 3.5 นิ้ว ทั้งสองขนาดมีความจุตั้งแต่ 10 20 40 80 120 300 400 เมกะไบต์ 1 จิกะไบต์ และ 2 จิกะไบต์ ปัจจุบันนิยมใช้ตั้งแต่ 10 จิกะไบต์ขึ้นไป Data Rate หมายถึงความเร็วในการอ่านข้อมูลจากดิสก์ไปสู่สมองคอมพิวเตอร์ หรือมีความเร็วในการนำข้อมูลจากสมองเครื่องไปบันทึกลงดิสก์มีหน่วยความวัดเป็นจำนวนไบต์ต่อวินาที CD-ROM เป็นจานแสดงชนิดหนึ่งที่ใช้เก็บข้อมูลที่มีความเร็วในการใช้งานสูง มีคุณสมบัติดังนี้ เป็นสื่อที่สามารถเก็บข้อมูลได้จำนวนมาก โดยจะมีความจุสูงถึง 2 จิกะไบต์ มีขนาดเล็ก สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ใช้งานเทคโนโลยีของแสงเลเซอร์ในการเขียนข้อมูล เป็นจานแสงชนิดอ่านได้อย่างเดียว ไม่สามารถเขียนหรือลบข้อมูลได้ หน่วยแสดงผล ทำหน้าที่แสดงผลในการประมวลผลเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือใช้เก็บผลลัพธ์ในการใช้ภายหลังได้แก่จอภาพ เป็นอุปกรณ์ส่งออกมากที่สุด เครื่องพิมพ์ ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมชุดคำสั่งที่เขียนให้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติตาม ซึ่งมีสองประเภทคือ ซอฟต์แวร์ควบคุมระบบ คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ เป็นสื่อกลางระหว่างโปรแกรมประยุกต์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการจัดการทรัพยากรของคอมพิวเตอร์ ได้แก่ โปรแกรมควบคุมเครื่อง ระบบปฏิบัติการเช่น DOS Windows OS II Unix ซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ผู้ใช้ต้องการ ได้แก่ โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ บุคลากร หมายถึง บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการใช้และดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น นักเขียนโปรแกรม นักวิเคราะห์ระบบ เป็นต้น